ณหมู่บ้านบางกระเจ้าใต้ มีชายแก่คนหนึ่งชื่อตาชัย แกไม่ใช่ช่างไม้ไม่ใช่ชาวนา แต่เป็นคนวาดรูปอยู่ใต้ต้นมะขามทุกวัน กลางวันวาดควายกลางคืนวาดไก่ แต่คืนนั้นไม่รู้แกฝันอะไร อยู่ๆแกก็วาดหุ่นเหล็กพิฆาตโลกขึ้นมา ในภาพหุ่นยักษ์ย้ายสูงเท่าต้นตาล ตาชัยเขียนไว้ใต้รูปว่าข้าคือผู้กู้โลก แล้วภาพมันก็สั่นพรึบปบสะแงบตาชัยหายวับไปจากใต้ต้นมะขาม รู้ตัวอีกทีก็มาโผล่อยู่ในโลกอนาคต เมืองพังยับเยินมอนสเตอร์เพ่นพ่านเต็มถนน แล้วเสียงจากฟ้าก็ดังขึ้นว่า นักบินแห่งชะตาขึ้นหุ่น ตาชัยเปิดตาโตมองซ้ายขวา แล้วก็ปีนขึ้นไปในห้องควบคุมของหุ่นยักษ์ มือไม้สั่น แต่ก็ลองกดมั่วดู เปรี้ยง เลเซอร์พุ่งเฉียดหัวมอนสเตอร์ ปั้ง ต่อยหมัดเดียวมันกระเด็น ตาชัยเริ่มคล่องมือหัวเราะสะใจ เอ็งจะมาสู้กับข้าเหรอไอ้มอนนน แต่แล้วเสียงเตือนดัง ปี๊บปี๊บปี๊บลำแสงลูกใหญ่พุ่งเข้ามาใส่หุ่นของตาชัย ตุ้มมมม ทุกอย่างขาวโพลนเงียบงัน เสียงหนึ่งตะโกนลั่นมา 10 โมงละไอ้แก่ไปทำงานทำการได้แล้ว ตาชัยสะดุ้งตื่น เหงื่อแตก มองไปรอบๆยังอยู่ใต้ต้นมะขาม ภาพวาดหุ่นยังอยู่ตรงหน้า แกถอนหายใจแล้วบ่นพึมพำ หุ่นก็ไม่ทันขับ เมียก็ปลุกซะละ